สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผม วันนี้จะมารีวิว ตัวกรองอากาศนะครับ อันนี้เป็นของรถยนต์ Toyota วีออส รุ่นปี 2003 ถึง 2005 นะครับ 2003 ถึง 2005 ที่ใช้ ตัวนี้นะครับ ก็ ผมสั่งซื้อมาจาก Lazada นะครับนะ Lazada เดี๋ยวผมเพิ่งแกะกล่องมาหมาดๆนะครับ นะ ก็สามารถที่จะนำมาเปลี่ยนได้เลยนะครับ ก็ประมาณสัก10,000 กิโลเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เลย ผมเพิ่งซื้อมาใหม่ๆนะครับเนี่ยใส่กล่องมาอย่างดีนะครับ เป็นของ ยี่ห้อเดนโซนะครับ เดนโซ ใส่กล่องมาแพ็คมาอย่างดีนะครับ นะราคาก็ พอใช้ได้ครับ พอซื้อนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ สามารถที่จะ สั่งซื้อได้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนะครับ ส่วนวิธีเปลี่ยนก็ง่ายๆนะครับ ง่ายๆเอง ง่ายๆเอง เดี๋ยวผมจะ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูนะครับ วิธีการเปลี่ยนสามารถทำได้ด้วยตนเองนะครับ นะของผมเป็น วีออส รุ่นปี 2005 นะครับ รุ่นปี 2005 ก็ ใส่ตัวนี้ได้นะครับ แกะออกมาดูก่อนอันดับแรก เนี่ยครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมีเขียนยี่ห้อเดนโซน้ำหนักก็ พอประมาณนะครับนี่ก็จะมี ตัวยี่ห้อไว้อยู่เดนโซนะครับ เนี่ยไม่เอี่ยมอ่องนะครับ เดี๋ยวผม จะถอดตัวเดิมออกมาให้ดูนะครับ ครับเป็นรถ เครื่อง Toyota วีออส ปี 2006 นะครับ สภาพเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยตัวกรองอากาศนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็แค่คลายน็อตตัวนี้นะครับ คลายน็อตตัวนี้ให้มันหลวมนะครับ ไม่ต้องสุดก็ได้ครับคลายมันหลวม แค่นั้นเองแล้วก็ สามารถดึงออกได้เลยนะครับ จะฝืนนิดนึงนะครับเพราะก็จะมีคลิปล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดคลิปล็อกตรงนี้ ก็ตรงนี้นะครับ จะฝืนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อน เนี่ย ง่ายๆครับ เนี่ยถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ เนี่ยนี่ก็ เอามาได้เลยครับอยู่ข้างใน นะครับอยู่ข้างในตัวนี้ออกมาเลยนะครับ ครับดูสภาพอันนี้ตัวเดิมนะครับ อันนี้ตัวใหม่ นะครับ ดูสภาพดูไม่ได้เลยนะครับ ผมไม่ได้เปลี่ยนมานานพอสมควรนะครับ ประมาณ2 ปีแล้ว นี่ตัวใหม่นะครับ พอเราใส่เข้าไปก็จะทำให้ไส้กรองอากาศเรา อากาศที่เข้าสู่เครื่องเรานะครับสะอาดขึ้นนะครับ เครื่องก็จะเดินได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็ใส่แทนเข้าไปที่เดิมเลยนะครับ ใส่ในเข้าไปลายนี้นะครับ ตัวมุมนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับ